มื้อนี้ตัดหญ้าครับ มื้อนี้แล้วงานแล้ว บล็อกนี้จะเก็บมื้ออื่น ลูก โอ้โห ของอีหลี ตัดหญ้า ตัดหญ้า มื้อนี้จวด ตัดหญ้า อ้าว หนูเล ไปตัดต้นสะตอเขาเด้ เบิ่งเนี่ย หนูเลเนี่ย มือหนึ่งตัดหญ้า อีกมือหนึ่งถือเกี่ยว กลัว เนี่ย รู้จักไหม บัวขาว ส.วรพินเนี่ย เนี่ย <laughs> เกี่ยวพี่น้อง เกี่ยว เอาเกี่ยวเกาะหญ้ามื้อนี้ ตัดหญ้าสองบล็อก สองบล็อกเมือ โอเค
เร็ว
ลูกใหญ่
วันนี้ทำอะไรคะ
วันนี้ตัดหญ้าวันนี้ เดินเช็ดหญ้า วันนี้เดินเช็ดหญ้าครับ
ตัดหญ้าเป็นระเบียบหน่อย
เดินเช็ดหญ้า ชูบล็อกครับ อันนี้หญ้าผักชีลาวครับ ไม่รู้มายังไง ตัดหญ้า ก็ต้องพิถีพิถันลุงน้อง หวดออกอย่างเดียว ก็ต้องพิถีพิถันหญ้าเลย
พอยัง
เอาออกกล้องไหม
เอ๊ะ
ชี้ยัง มา มองสตอดู ผมบอกกันหลายใช้สตอนะ
เดี๋ยวเนี่ย เนี่ย
เอา ตัดนี่ นี่ก็ตัดหักขึ้นเลี้ยวเลยนะ หญ้าใหญ่ เอาแต่หญ้าใหญ่มื้อนี้
นี่ นี่
หักราก ลองเลย โอเค หญ้านี่ตัดยากมาก แทรกต้นสตอ
นี่ใหญ่ๆ นี่ แพนกล้องไปทางอื่นก่อนนะ
โอ้ หญ้านี่ใหญ่ซะวะ โอ้ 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 หญ้านี่ยาก
พอแล้วเนาะ
อ๋อ